บ่แซ่บก็ไปหาหมอครับ
หาไปก่อนเลย
อืม แซ่บอยู่ครับ ความแซ่บของปลานิลครับพี่น้องราดพริกครับพี่น้องมื้อนี้
เธอเหี่ยเว้ย
นะครับ
เอาครับพี่น้องคือเราครับพี่น้องบ่ได้ไปใช้เรามื้อนี้มาตลาดครับพี่น้อง ป้าตะกล่องมาตลาดมื้อนี้ กล่องมื้อนี้มาถ่ายมี มาซื้อปลามื้อนี้อยากอยากกินดาดปลาว่าซั่นพี่น้อง มีหยังหลายหรอครับพี่น้องคือเราครับ
เสียบเสียบเสียบ
เป็นยังนะครับมื้อนี้ตลาดครับมุมบรรยากาศครับพี่น้องตลาดครับ
เอาอย่างเดียวอย่าง
หมอยังบ่ได้ก็จะได้ยินครับพี่น้องมื้อนี้มีหลาย อ่าบรรยากาศครับขายผมพักผมครับพี่น้อง อันนี้เนี่ย ครับพี่น้องซื้อปลาครับพี่น้องตัวใหญ่เอาไปนี่นะครับตัวตัวใหญ่กันเลยครับ ตัวใหญ่
พริกกับผักบุ้ง
โอ้ยพูดหรอ
เดี๋ยวเจอเยอะ
ครับพี่น้องเอาว่าละปลา อืมอืมอืม
อันยังบ่จ้า ห้าสิบบาทจ้า
ที่บาทหรอบ่ เก้าบาท
ผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้งนี่
ไปพัด ไปพัดผักบุ้งครับไฟแดง พี่ดาว นี่ยังไงเนี่ย พริกบ่
กี่วัน
นี่ยังมีมียังไงเนี่ย เอาอย่าง
บักเพชรบักเพชรบัก ตะเจียวตะเจียว
เกี่ยว เกี่ยว พี่น้อง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ใส่ได้
ไปบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศตลาดแดงครับ นี่กระกระเจียวบ่ กระเจียวบ่
คุณข้างหน้าแต่ข้างหน้ามัน
นี่บ่ครับ เอาไปกระเจียว <laughs> บรรยากาศครับพี่น้อง
ตอนนี้นะครับ เชฟเพิ่นพามาซื้อของอยู่ตลาดตลาดไสเกาะ ตลาดท่าวังหินเนาะ
ครับนี่ครับ
แม่น
เมืองอุบลนะครับพี่น้อง
อุบลราชธานีแม่น บรรยากาศทางหลังตลาดโอ้สุดยอดบรรยากาศตลาดแลงนะครับตลาดแลง
ครับผม
ตอนนี้กำลังซื้อเต้าเจี้ยวนะครับ ไปผัด ผัดผักบุ้ง บุ้งไฟแดง
สองดอก
สี่แน่นอน
ไปตลาดแม่นะครับพี่น้องมื้อนี้
อืม
มื้อนี้เมื่อยแน่มื้อนี้ปลาเสียบไม้เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้
ปลา
ก็ได้เมื่อยมื้อนี้ปวดขี้แน่ครับขึ้นมื้อนี้
มึงสิหั่นเฮ็ดหยังคือบ่ตำบ่โลด
เสียบไม้เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ครับพี่น้องคือเก่า
เออ ตำบ่โลด
ซับตะไคร้คือเก่าพี่น้อง
ตำมันมันมนๆโลด
ถามเสียบเพิ่นว่าอยากอยากอยากกินหยังกับถามเสียบเพิ่นเลยครับพี่น้อง
ส่องไหนนี่ส่องไหนนี่นี่
สองเก้านะครับ
เชฟสูคือเก่า
เออเจ็บตัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเฮียนใหม่ครับพี่น้องฝึกฝนเพิ่นกำลังสิเก่งแล้วครับช่วงนี้
เชฟสุก เชฟสุกช่องทอด
ลูกออกจากห้องก็ย่างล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 ูก
ละเมอครับมื้อนี้มันละเมอออกมา บ่ได้ตั้งใจมาเลยละเมอ
เฮ้ย พี่น้องเรียกอะไรนะครับ ผักบุ้งไฟอ่อนครับบนไฟแดงไฟก็ค่อยมื้อนี้บ่ได้นั่งหรอก
บ่แล้วเชฟสูคือเก่าเนาะ
บ่ได้เอาบ่ได้ครับพี่น้องอู้ชิมก่อนพี่น้อง
ขาย
บ่แซ่บก็ไปหาหมอครับ
ขายถูกคนเลย
อืม แซ่บอยู่ครับ
คนเคยเห็นผักผักชี
บ่ไม่มันอ่อนคือปกติเราตัดแต่เครื่องเครื่องเครื่องแกง
ใครก็ใส่บ่บ่อันนี้อยู่
เออมันขาวอยู่บนนี่เป็นน้ำกล่อง เดี๋ยวว่ามาครับพี่น้อง ต้องเทียบประสบการณ์ทุกอย่างวัดทุกอย่างแต่จานนี่ถ้วยนี่นี่บ่ นี่ เก้าครับพี่น้อง
มันมีหนัง
ครับพี่น้องลุยครับพี่น้อง
จังเดียวเอาว่าที่ลงมาปรุง
บ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
บ่นัวโพดเลยเนาะ
เอาเราเรา
นั่งกินบ่ได้ครับพี่น้องใส่สิพับ <laughs> ต้องยืนกินใส่บ่พับ คือสิกินบ่ได้ได้ครับ <laughs> ใส่ก็คือดินได้ให้ได้คนโอ้ยมาซะอีก โอ้ยเบี้ยมัน
เอาของมายืนกินใส่ดีครับ
เออคอยตักกับลูกพี่
ก็คืออะไรปลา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 คือ
อืม อืม เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ต่อ เด้ออาจารย์
ประตูแสบสุดอืม
เดี๋ยว
แสบก็มัว
บ่ได้ บ่ได้ปรุง พี่น้อง แซ่บคือเอาครับพี่น้อง ได้อยู่
มามา
มือหรือมือขวามือนี่มือหรือมือใหม่
มือบ่ลงมือบ่ ลงมือไอ้ก็เขาคนนี้
มือมือร้องคนหรือมือเรื่องนี้นะครับพี่น้อง แล้วกับบ่บ่แล้วของเราครับพี่น้องมือนี้เอา
เมื่อเมื่อเทียบเนาะ
มือแล้วมือเจ็บมือนี่
เมื่อเขาจะมาหัดบอล
เดี๋ยวก็มาว่าครับพี่น้อง จะได้ถามอาการเพิ่นเนี่ย
กินนี่กินอะไรเขากินกับอะไร
กินอยู่ อาการเป็นแซ่บบ่ครับพี่น้อง
อัน
เอาใกล้ๆใกล้
สมสมเจอเพิ่นอยู่ครับสมเพิ่น
เออเออตะกอง
อันจังหวะมาเรียนเพิ่นนี่นะครับเพิ่นมาจากบินบินตรงมาเลยนะครับบินตรง
เออบ่แซ่บบ่แซ่บมันจะได้นะ
บินตรงมา โอ้ไปได้ไปหาหมอครับแต่พอได้ไปหาหมอ
เออไอ้สัตว์ ความแจ่มของปลานิ่นครับพี่น้องราดพริกครับพี่น้องมื้อนี้
ถือไปว่าอย่างแก่
คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บไปหาหมอก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ ดีฮะ
ฝีมือ